สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีทักทายพี่น้องครับผม บ่าวหนองบัวพาพี่น้องมาเล่นสวน ยามแลงครับ ปลูกข้าวโพดไว้กำลังเป็นหน่วยครับพี่น้องกำลังเป็นฟัก บ่เป็นหน่วยไม่เป็นฟัก นี่ครับ มันใกล้สิแก่แล้วบ่ครับพี่น้อง เพิ่นเอิ้นหมอย หมอยมันกำลังแห้งละ
กำลังถอกดอก
คอกนอกเสียงไป
กำลังเป็นจุก
ก็เดินไม้ข้าวโพดครับบ่ได้หยาบคายได้ครับ
กำลังเป็นจุก จุกน้อยจุกใหญ่ ฟักใหญ่กับจุกใหญ่ฟักน้อยกับจุกน้อย จุกอิหยังจุกข้าวโพด สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้พ้อกันอยู่ป่าข้าวโพด ป่าข้าวโพดป่าบักถั่วดินถั่วดินอยู่ข้างหลัง
ที่ทางหน้าขาวนวลอองตองเขาได้หมวกใหม่
<laughs> บรรยากาศที่ค่ำตะเว้นค่อยๆ มาเลาะเบิ่งข้าวโพดสวนพี่น้องบ่ได้ถ่ายทำสวนข้าวโพดให้เบิ่งโดนแล้ว ก็สิบ่เริ่มแก่แล้วบ่บัดนี้บ่พัน
มันแห้งแล้วเด้นะมันแห้งแล้วเด้นะ
บ่มันพันเก่าเด้พี่น้องบัดนี้พันซื้อแพงอยู่เด้บัดนี้ พันแซ่บเด้บัดนี้ เดี๋ยวเหยาะๆเบิ่งจักหน่อย
มันม่วงแต้มบ่
เอาเหยาะเบิ่งดู มันสิทันได้แก่ไป
มันบ่ทันแก่
เอาบ่ทันแก่พี่น้องทันแก่ ต้องเอาอีกจักประมาณจักอาทิตย์
มันบ่ทันแก่อยู่ ให้ก่อน
ตุ่มเขาไว้กัน
แต่ว่าก็อีกบ่โดนเด้คันแดด
ฝนก็ตกดุ
คันแดดก็อีกบ่โดนนี่
บ่โดนอาทิตย์เดียวก็พอต้มแล้วนะ
ปลูกไว้หลายเติบอยู่ครับพื้นที่หลายอยู่ครับ
แต่มันเกิดกับห้องก็ให้
แต่ว่ามันเกิดบ่ดีปานใด
<laughs> แต่มันเกิดดีมันเกิดได้แล้ว
เปิดไว้ปลูกไว้บักหลายมันยังเกิดบ่ดีปานใดครับ
แต่ว่าก็หลายเติบอยู่หลายอยู่
คิดว่าก็เหลือกินได้ขายคือเก่าแล้วครับ
สิได้เลาะจักหน่อยอยู่
ฝักใหญ่อยู่ตัวล่ะ
มันน่ะนั่นมันแดด ทั้งมันฝนตกนำเอาหญ้าก็มาเอาเท่านึงแล้วล่ะมันหกขึ้นคือเก่า แต่ว่าเขาโคตรถ่วมมันแล้วมันก็ได้กินคือเก่าล่ะ
ก็ใกล้แล้วนี่ สีๆอ่ะสีๆตึงๆนี่ล่ะ
เนี่ย ประมาณจักอาทิตย์นึง คืองวดก่อนนั่นมิตรว่ามันบ่พอเอาตัวคนมาเอามันแก่หรอ
หญ้าคือหกแต่บ่บอกเพิ่นมาเกี่ยวไปให้งัวนะ ผู้ใดเพิ่นเลี้ยงงัว
จัก จังว่าเพิ่นเลี้ยงงัวอยู่ได้สิได้บอกเพิ่นอยู่
หญ้างามอยู่เด้นี่
เขาเจ้าก็เกรงใจมันนั่นล่ะเขาเจ้าย่านมาอั่น โอ้ นี่หอดบักแตงเด้พี่น้องนี่
แตงยังแตงยัง
บักแตงไทยเด้เนาะเพิ่นเอิ้น แตงไทยแตงจริง
บ้านเฮาเอิ้นแตงกิ่งติ
บ้านเฮาเอิ้นแตงจริง
เกิดเดือนเฮาปลูก
ปลูกอยู่มันได้มาปลูกแก้มป่าข้าวโพดอยู่ อยู่ได้หลายหน่วยอยู่ได้บักแตงก็ได้
เอาไปเฮ็ดหยังกินได้ ตำบ่
ไปตำไปเป็นผัก
กินเป็นผักก็ได้
กับป่นกับแจ่ว กับลาบ แต่ว่าคันมันแก่นบ่เป็นตากินได้บักแตง
เอาส่ำนั้นติ
ส่ำนี้แหละ ส่ำนี้แหละพอดีนี่ หน่อยเอาเปาะเอแปะ หน่วยสุกก็มี เดี๋ยวหน่วยสุกไปนำอยู่ ไปบ่ม หกไหลเปิดหาเอา แต่ว่าหน่วยสุกมัน ที่มันอยู่คุมทางหน้า อยู่คุมเลย
พี่ พี่ ข้างพี่
มันก็หลายเด้ หลายหน่วยอยู่ดิ ขนาดหกๆ นี่เด้ ผักแมงลัก ผักอีตู่ เวลาเขาเฮ็ดหยัง งามอยู่ สุกหลายได้พี่หาเอา
บักแตงจริง เอาไปกินเป็นผักก็ได้ครับ
ปลูกแกมหญ้าแกมยุงก็ได้กินพี่น้อง อันนั้น บางเทื่อเพิ่นเบิ่งเลขนำจังซี่เด้
บู๊ ตีเป็นเลขอีก
<laughs> ข้อหวย ข้อหวยสิมักเบิ่งเด้นี่ ไล่ๆ จังซี่ เลขคือเลข 3
แล้วข้อไผ่เดี๋ยวนี้ ข้อไผ่
ข้อไผ่บ่เบิ่งเป็น บ่เป็นดอก
ดูดอกบ่ ข้อไผ่
ข้อไผ่มันไปตามดวงตัว ข้อเลขนี่เบิ่งนำต้นไม้ต้นไหลเด้
หาขูดนั่นขูดนี่เด้
หาขูด บางเทื่อไปขูดกกกล้วย เห็นว่า เอาเก็บดอกไม้ไปไหว้กกกล้วยพุ่นแล้ว เนี่ยหน่วยมันสุกพี่น้อง
เหลืองแล้ว เอาเลยบ่ เหือไว้
เอาไปบ่มเฮือน เอาไว้จังซี่ทั้งเทื่อก็เน่า แตงจริงแตง
เอา
แตงจริงแตงไทย
หม่องปลูกข้าวโพด ที่จริงปลูกเบิดได้ครับ น้ำร้อนนี่ มันยังบ่เกิดซื่อๆ ที่จริงปลูกหลายได้ครับ มันยังบ่เกิด
มันเกิดมันที่จับพุ่นแล้ว
ถ้ามันเกิดเบิดนี่หลายกว่านี้ครับ มันบ่ค่อยเกิด โพด เดี๋ยวแต่มันเกิดหน่อยโพด เกิดบ่เบิดทุกต้น เกิดกระห้องกระห้างครับ แต่ว่าก็หลายพอสิได้ขายอยู่ดอกครับ เบิ่งทรง
เหลือกินอยู่
สิเหลือกินอยู่ครับ
กินเหลือให้พี่น้องคนน่ะ
ฝั่งนี้เป็นถั่วลิสงครับพี่น้อง
แกงบ่เบิ่ง เห็นหน่อยๆ แบบมาขี้เบิ่งเห็นหลายหน่วยอยู่
ถั่วลิสงหญ้ากระท่วม ถั่วลิสงครับนี่ ถั่วลิสง ถั่วดิน ตรงนี้ก็ปลูกกัน พันม่วงไว้ได้พี่น้องอันนี้ข้าวโพดกินฟักสดครับ กินต้นเดียวครับเบิดสวน เกิดอยู่ต้นเดียวฟักบักง่ายเลย
คนเอาในมันมาไว้โดนนั่นปลูกมันเนาะ
ไม่เห็นมีคนส่งให้ ผมบ่ได้ปลูกโดนเพิ่งเอามาปลูกมันผัด สงสัยในมันสิเบิดอายุมันครับ เกิดอยู่ต้นเดียวครับปลูกบักลาย เสียดายอยู่ครับ ทั้งในก็จะเป็นสีม่วงนะครับนี่ ฟักสีม่วงครับ ข้าวโพดกินฟักสด เสียดายอยู่เกิดต้นเดียว โพดม่วง ตัวดินใกล้พ่อกูไปเนี่ย
ก็ดินประมาณ บนข้าวสาก บนข้าวสากเดือนนี้เดือนใดแล้ว บนข้าวสากเดือน10 ครึ่ง พี่น้องเอ้ยฝนดีแล้วนี่ก็หญ้าท่วมเบิดบัด เอามา ได้หญ้ามาเสียหญ้าให้เพิ่นเที่ยนึงแล้วเด้นี่ เนี่ยแต่วันกระท่วมมันก็ได้กู้คือเก่าน่ะ เพราะว่าทุดินมันก็ใหญ่เติบแล้ว พุ่นน่ะ ต้นหญ้า หญ้ากับทุดินซ้ำกัน ยันตะหนูนั่นล่ะหนึ่งแนวคืออันบ่ได้กินน่ะ คันหนูลงแม่นโลดคันเป็นหน่วยแน่แม่นหนูดิ นั่นน่ะนั่นน่ะมาเบิ่งดูนี่เห็นเริ่มเห็นแล้วเนี่ย
หนูติ
เอ้ยมาเบิ่งดูนี่มัน
โอ้ยมันห้อยมันจอเราพี่น้ำมันนี่ก็แม่นเบิด
สิได้กู้เขาเนาะบ่เนี่ย ตายตาย ฮะมึงดู
มันพ่อกูเหรอตีฉันนะ
โอ้
มันแก่แล้วเจ้านี่ มันกินไปแล้วหนูนี่
กินเบิดแล้ว
เฮ้ย
มันก็หน่วยแก่หน่วยบอนแล้ว
เดี๋ยว
ป้าดตัวได้กู้มันสิบ่เบิดแต่ติหั่นนี่
เบิดแล้วแม่นไปเบิดเลยนี่น้ำมันนี่ว่ามันง่ายขึ้นเบิดละ
คันหูที่เราบ่ยังเลยนี่
หนูย่องมาพี่น้อง เพียว่ามันกวาดขึ้นนะ
โอ
ว่ามันกวาด้ขึ้นกิน มันกวาดขึ้นกินหลายเงาแล้ว
นี่แหละเพิ่นว่า
ทางป่าอยู่ข้างนี่สิบ่คักกว่านี้
เรียนดินบ่ทอหนูมันสิแม่นตัว เขาจักบักทั่วดิน ทั่วลิสง
ท่านแก
หนูก็เปลี่ยนดินไว้มันก็ท่านพ่อกูแหละเนาะมันยังเขียวๆอยู่ต้นมัน
ฝักเป็นไง
ฟักง่ายๆก็สิบ่ได้ฟักเดียวนั่นติ
ได้ฝักเดียวตัวเนาะ ข้างในมันเป็นสีม่วงเลยนะ
คือว่าเป็นข้าวโพดกินดิบ
ข้าวโพดกินดิบ ต้นเดียวเบิดสวนมีต้นเดียวครับ
มันเขียวก็ยังมีอยู่ดิ มันเขียว มันม่วง
สิมาข้าวโพดไปต้มมันท่านพอต้มหรอกพี่น้องจะข้าวครับ
ออกแล้ว เตรียมยาเตรียมงูก็เป็นหน่วยอยู่ดิเนี่ยบางงูก็ได้ ที่บอกแค่อย่างบอกหัวแล้วก็เที่ยว
ดงข้าวโพดดงข้าวโพด
ใช่บอกแตงกินสองหน่วยนี่
แตงจริงใส่อีก ยังมาเบิดเดี๋ยวนี้
มันแก่มันหมดมันเหมือน เป็นไรก็จะกินบ่เบิด ที่นี่ต้นบักน้ำมัน
มีหน่วยบ่
ตัวมันบ่มีหน่วย
พอแล้วบ่เอาไปไว้บ่
พอแล้ว มาบ่ายเบิ่งเอาหน่วยมันออกจากขี้ดินนะจ๊ะ
กินบ่ทันเด้
เที่ยวรุ่นพุ่นละ หน่วยอ่อนก็ยังหลายหน่วยอยู่ดิ
เต็มกระต้าแล้ว
มันหกซื่อๆได้คันข้างหน่วยก็บ่เห็น นี่พี่น้อง บักน้ำก็กำลังเป็นดอก กำลังจะเป็นหน่วย สวนน้อยๆก็ปลูกไว้ พอได้เก็บกิน แต่ว่ามันก็บ่คือหน้าแล้งปานใดล่ะหน้าฝน มันหญ้าให้หญ้าแห้ง เอาบ่ไหว โอ้หน่วยมัน เก็บไปให้พี่น้องบ่ นี่คันเอาไว้จิเฒ่าแล้วก็บ่แซ่บบ่เป็นได้กิน ซ้ำนี่ล่ะพ่อยำกลมๆดีๆ
กระปนกินกระปน
แตงอ่อน กับป่นกับลาบ นี่มันนี่ก็สิไว้ให้สุกกัน หลายอยู่ที่บ่เอา หลายหน่วยอยู่ เที่ยวมันเกี่ยวกันยังอยู่ ก็เอาข้าวโพดออกก็จะได้ ไถปลูกยังต่อข้าวโพดมันเกี่ยวไปจังซี่ แต่ว่าบักถั่วดินนั่นสิหนูยองเบิดแล้ว หน่วยมัน ท่านก็ทำเอาเที่ยวรุ่น ของหกปลาแกน อยู่ว่าท่านแก่ดอกเดี๋ยวมัน ก็
เอาไป
จะเบิ่งฟังนี่ โอ้ยทำกันละ
นั่นแก่ดอกนี่
เนี่ย หมอยุบซื้อเด็ดบ่เท่าปอกเบิ่งบ่นั่นเด้บ่แก่เด้
มันแก่ก็จะเฝ้ากินซะละ เอิ้นอดเปรี้ยวไว้กินหวาน มีคนมาลักมานี่ปลูกไว้ข้างทางมานี่
ตาเก่าก็บ่ทันมีแล้ว
บ่ค่อยมีหยังเนาะ
ตาเก่าบ่ทันมีตาใหม่จักสิเป็นจังได
บ่ค่อยมีคนลักของกันดอกพี่น้อง
สุดเทื่อมันบ่ได้จ่อหนทางปานนี้เด้ วันนี้มัน มีหนทางกระเดถึง เพราะงั้นกับเพิ่นก็บ่เอามาง่ายดอก บ่ขอ มันอยู่กำลังเป็นหน่วยหน่อยจ้อหน่วยหน่อย หลายต้นอยู่ที่หม่องมันเหี่ยวก็ได้
ได้ของเราก็สิกลับบ้านติบัดนี้
จับตัวเขาโคตรต่อบ่ได้ <laughs> พี่น้อง ถ้าพี่น้องมาเบิ่งสวนนี่สิดอกว่าได้ถ่ายทำสวน อัน ปลูกข้าวโพดข้าวโพดดินมาเห็นเบิ่งโดนแล้ว ได้บักแตงแปะเต็มตา อันเจ็บเอาเวิ้นก็เต็มตากายตาพุ่นแล้ว แต่มันกินบ่ทัน กินบักแตงข้างเบิดเราก็เหลือบักแตงจริงแต่มัน
มาเบิ่งติ อัปเดตสวนพี่น้องบ่ได้มาถ่ายสวนในเบิ่งโดนแล้ว
สวน จักน้อยก็สิได้ขายข้าวโพดให้เพิ่นเบิ่งตัวมันสิได้ขายอยู่ดอกเด้อเบิ่ง เพราะว่า ถ้ากินมันก็บ่ มันกินบ่ไหวเดี๋ยวมันกินบ่ทันความหมาย มันให้พี่ให้น้องมันให้ท่านก็บ่เบิดแล้วมึง ข้าวโพดพันธุ์แซ่บอยู่ดิพันธุ์ เอาพันธุ์ใหม่เดี๋ยวดิพี่น้องว่ามันพันธุ์เก่าปานใดดิ มันจังซี่คือสิมันบ่เป็นเนาะ คือสิมันข้าวโพดกำแพง ก็สิว่างอันนี้คือเป็นตีๆจักหน่อยกันเนาะ แต่ว่าก็น้อยก็น้อยคือเก่าน่ะวะตีก็ได้
ว่าหันแก่ดอก
มันแก่อีหลี
เอาจังซั่นล่ะครับพี่น้องคลิปนี้บ่าวหนองบัวกับคุณยาย พามาเล่นสวนครับพี่น้อง
ถ้ามาเล่นสวนพี่น้อง
ช่วงค่ำๆแลงๆก็สิพากันล่าเข้าบ้านหาเฮ็ดกับข้าวแล้วครับบัดนี้
แต่เว้นค่อยๆ สวัสดีจ้า
ค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีคร
โชคัดี
บ
พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแห้ง
คอยตะเบิ่งครับว่าสิได้ขายบ่
สุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคน
ฟักใหญ่ก็มีฟักน้อยก็มีครับจังซี่ก็ใหญ่อยู่ครับ ยังบ่ทันแก่ นะครับ บ่ทันแก่ กำลังใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
ไทยทำให้หน้ากับไปไทยให้เบิ่งดูแล้วได้พามาเบิ่งเขาสวนข้าวโพด ส่วนบัดไทยทำบัดย่ำขายเพิ่นสิว่าเฮ้ยมันปลูกก็ถึงก็ได้ขายเพิ่นสิว่า
มันลอยปลูกแต่ยามนั้นติ
ทำไมปลูกย่ำไหนก็ได้ขายแล้ว
นี่เด้
ปลูกย่ำแรงมันเกิดบ่ดีปลูกแล้วผลเร่งบ่นี่
เอ้าจังซี่มันพ่อไปกี้แล้วบ่
มันตายแล้วผลจังค่อยเร่ง
แม่คือส่งใหญ่แล้ว ฟักมันถูกแดดดีๆนี่ มันพอกินแล้วบ่ โอ้มีฮอดแมงอันนี้นี่ครับแมงจอข้าวโพด ดากน้ำแหลมนี่ มันพอแล้วบ่แม่นี่ ไปซิมเลยบ่ ไปซิมจักฝักนะ บ่ทันแก่ปานใดดอกพี่น้องเอาไปซิมเบิ่งรสชาติ